โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีด้วยการจัดงานการกุศลและนิทรรศการศตวรรษอัศจรรย์พร้อมทั้งมีมหกรรมตรวจสุขภาพฟรีณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ แพทย์หญิงมาลินีดุสิตากรผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านงานบริการกล่าวว่าเนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ให้การดูแลรักษาพยาบาลแก่ประชาชนมายาวนานจนมีอายุครบ 100 ปีนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้ก่อสร้างโรงพยาบาลของสภากาชาดไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดสภากาชาดไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอันเป็นถาวรประโยชน์อนุสรณ์สืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถและได้พระราชทานนามว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงพยาบาลเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2457 โดยในส่วนของศูนย์นิทรรศการแห่งชาติสิริกิติ์ได้มีการจัดนิทรรศการและงานการกุศลภายใต้ชื่อศตวรรษอัศจรรย์ภายในงานมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่หาดูยากเพื่อให้คนไทยได้เห็นถึงยุคสมัยทางการแพทย์ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันและต่อเนื่องไปในอนาคตโดยเฉพาะนวัตกรรมสมัยใหม่ที่นำมาแสดงในงานด้วยพร้อมกันนี้ภายในงานยังจัดงานมหกรรมตรวจสุขภาพฟรีสำหรับประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอาทิบริการตรวจมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมพาร์กินสันโรคภูมิแพ้เด็กตรวจกระดูกและเวชศาสตร์พื้นภูตรวจตาผิวหนังสูตินรีเวชกรรมและบริการเอ็กซเรย์ปอดรวมทั้งการเสวนาให้ความรู้เสริมสร้างความเข้าใจในเรื่องการดูแลสุขภาพตลอดจนโรคที่น่าสนใจต่างๆณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มีอายุครบ100 ปีแห่งการก่อตั้งนะคะ และอย่างหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเผยแพร่นะกิจกรรมบริการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าและทันสมัย ให้กับสาธารณชนเนี่ยได้ชมได้รับทราบว่าเรามีอะไรบ้าง อีกประการหนึ่งก็คือเราอยากจะเป็นการเผยแพร่ความรู้ และก็การสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนทั่วไปในการดูแลตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ถ้าประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลตนเอง ก็สามารถที่จะป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้ วันนี้เราจัดเต็มจัดหนักนะคะจัดแบบว่าทั้งวิชาการนะคะ ก็มีเสวนาวิชาการด้วย แล้วในขณะเดียวกันเราก็มีการตรวจสุขภาพพื้นฐาน แล้วก็มีการตรวจพบแพทย์เฉพาะทาง เพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นว่า ผู้รับบริการหรือประชาชนทั่วไปมีสุขภาพปัญหาด้านใดบ้างนะคะ อาทิเช่นนะคะโรคเฉพาะทางเยอะแยะมากนะคะโรคทางตาโรคทางกระดูกและข้อนะคะแล้วก็โรคทางกลุ่มที่เป็นโรคเกี่ยวกับไขมันความดันเบาหวานนะคะแล้วก็โรคเกี่ยวกับมะเร็งทั้งหลายนะเช่นมะเร็งปากมดลูกในสตรีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของสตรีวัยทองแล้วก็เป็นเรื่องของมะเร็งโรคตับนะคะมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งลำไส้ซึ่งเราจะมีการคัดกรองนะคะในเรื่องของความรู้ในการเกิดมะเร็งต่างๆแล้วก็เราจะมีให้บริการฟรีเช่น การคัดกรองมะเร็งเต้านมเราก็จะคัดกรองแล้วก็เราจะตรวจแมมโมแกรมฟรี100 รายนะคะ ส่วนตับเราก็จะมีการคัดกรองแล้วก็จะมีการ ตรวจไฟโบสแกนก็คือตรวจพังผืดที่ตับ100 รายต่อการจัดงานครั้งนี้ อีกอันหนึ่งก็คือมะเร็งลำไส้นะคะเราตรวจคัดกรองเสร็จแล้วเราก็จะมีการให้บริการฟรีในเรื่องของการส่องกล้องทางเดินอาหารอีก100 รายด้วยกันนะคะวันนี้เราจัดให้กับประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง100 ปีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็ถวายเป็นพระนาม จุฬาลงกรณ์นะคะก็คือเป็นพระนามของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งเราก็อยากจะทำงานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของสองพระองค์ท่านด้วยค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจำหน่ายเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ระลึก 100 ปี การให้บริการทางการแพทย์ การประชุมวิชาการ นิทรรศการเป็นต้น โดยรายได้จากการจัดงานสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เพื่อให้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นสถานพยาบาลที่มีความทันสมัย งดงามและดีจริง ตามคตินานาอารยะสากลประเทศ สมดังพระราชปณิธานผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอย่างแท้จริง
วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องของการสมทบทุนบริจาคหนึ่งในโอกาส100 ปีก็มีจัดเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ100 ปีก็จะมีทั้ง ผลิตจากโรงกษาปณ์โมเน่นะคะแล้วก็โรงกษาปณ์ไทยซึ่งเราจะเป็นชุดนะคะทั้งเหรียญเงินเหรียญทองนะคะแล้วก็เหรียญทองแดงซึ่งสามารถจะเช่าบูชาได้ซึ่งเป็นเหรียญที่มีคุณค่าและสวยงามมากนะคะอยากจะให้ทุกคนอย่างน้อยมี1เหรียญนะคะเป็นที่ระลึกในโอกาส100 ปีของโรงพยาบาลจุฬาในครั้งนี้นะคะก็สามารถเช่าบูชาได้นะคะที่ในงานแล้วก็ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็มีศาลาตินทัศน์แล้วก็หน่วยพิธีการนะคะส่วนการสมทบทุนโรงพยาบาลนั้นก็บริจาคได้ที่ศาลาตินทัศน์แล้วก็ฝ่ายพิธีการของโรงพยาบาลได้ค่ะ
และสำหรับวันแรกของงานนิทรรศการนะครับ ก็มีประชาชนได้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังได้กล่าวแสดงความชื่นชมทางโรงพยาบาลที่มีโครงการดีๆเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน
จากการสอบถามประชาชนพึงพอใจมากนะคะแล้วก็มากันตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะคะเพื่อจะมารอรับบริการเพราะว่ารู้ว่าโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยจัดให้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ทราบข่าวจาก ทีวีนะคะก็อยากจะมารับบริการส่วนนี้ก็รู้สึกดีใจที่โรงพยาบาลได้ดูแลประชาชนในส่วนนี้ค่ะ
แม่ชีว่าดีมีประโยชน์มากค่ะกับประชาชนค่ะค่ะ
มีความรู้สึกว่า โรงพยาบาลเนี่ยให้ความสนใจประชาชนเรื่องสุขภาพกับร่างกายของประชาชนนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยสนใจสุขภาพประชาชน
ละเอียดค่ะละเอียดค่ะและท่านก็เอาใจใส่ดีค่ะ อันไหนที่ว่าให้ไป ต่อที่โรงพยาบาลท่านก็ทำใบส่งตัวให้ค่ะค่ะ
ดีมากเลยค่ะ จัดรายการนี้ขึ้นมาประชาชนได้มาตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับตรวจเกี่ยวกับเรื่องการตรวจคลื่นหัวใจนะฮะแล้วก็มะเร็งตับอักเสบบีแล้วก็เกี่ยวกับพวก ทางเดินอาหารมะเร็งลำไส้ใหญ่
ประชาชนนะฮะก็ดีฮะได้ความรู้และได้รักษาค่ะและท่านก็อธิบายอะไรต่ออะไรได้ความรู้มากค่ะค่ะ
โครงการนี้ผมคิดว่าดีมากเลยครับเป็นโครงการที่ดีมากควรจะจัดบ่อยๆ นะฮะเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเราไปตามโรงพยาบาลมันใช้เวลามาก ก็ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะมีปัญหาเขาก็จะมีใบนัดไปให้ตรวจที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะฮะอันนั้นเอง
คือเรารับได้เป็นพันนะคะถึง 2,000 เรายินดีเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนมาเนี่ยจะได้ตรวจอย่างน้อยก็คือตรวจสุขภาพพื้นฐานเพื่อประเมินว่าเรามีภาวะเสี่ยงหรือว่ามีโรคอะไรบ้างที่จะต้องรักษาและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเฉพาะทางที่เขาสามารถที่จะไปรับบริการได้ปรึกษาคุณหมอได้นะคะก็คือวันคนหนึ่งก็คือ2แพทย์ด้วยกันนะคะ2คลินิกด้วยกันนะคะค่ะ จริงๆแล้วการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจัดใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่รวมของกิจกรรมตรวจสุขภาพทุกๆอย่างเข้ามาก็คือแม้แต่การดูแลสุขภาพพื้นฐานการสร้างเสริมสุขภาพนะคะเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไข้แล้วก็การพบแพทย์เฉพาะโรคแล้วก็มีเวทีเสวนาวิชาการเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลตนเองเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะคะ